วิธีการที่จะ manage นะครับ little voice ทำยังไงได้บ้าง อันที่หนึ่งนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่งคืออะไรครับ ข้อที่หนึ่งทำอะไรครับ 1.1 1.1 หาหลักฐานเนาะ หาหลักฐานนะครับ อย่างเช่นเจ้าตัวไม่อยู่พอดีนะไปห้องน้ำเด็กเกินไป การ 1.1 เนี่ยหาหลักฐานโดยการขึ้นต้นถามตัวเองว่ามีบ้างไหม ขึ้นต้นว่าอะไรนะครับ มีบ้างไหมใช่ไหมครับ คนที่อายุน้อยแต่ว่าพูดแล้วโน้มน้าวแล้วผู้ใหญ่ฟัง คุณว่ามีไหมครับ มี อย่างบางคนบอกว่า เราเป็นผู้ใหญ่แล้วเราอายุมากแล้วพูดไปแบบ เด็กๆมันไม่ฟังหรอกไอ้พวก Gen Y มันไม่ฟังหรอกเราอายุมากแล้ว ให้ถามตัวเองว่าอะไรครับ มีบ้างไหมคนที่ เป็นผู้ใหญ่และอายุมากแล้ว แต่สามารถสื่อสารหรือสอนแล้ว ได้ใจวัยรุ่นมีไหมครับ อาจจะมองในบริษัทหรือมองในโลกโซเชียลหรือมันมองได้หมดเลยนะครับ คือหาหลักฐานเนี่ยหาได้หมดเลยนะครับแม่ๆจะเป็นในประเทศหรือในโลกนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้ในการจัดการเสียงเล็กในหัวเนี่ยครับ เราต้องแยกให้ออกคำว่า ข้อ เท็จ จริง versus กับ ข้อคิดเห็น ข้อเท็จจริงข้อคิดเห็นแตกต่างกันยังไงครับ ลายมือผมจะแย่หน่อยหนึ่งนะครับ ข้อเท็จจริงเป็นไงครับ ข้อคิดเห็นเป็นไงครับ ข้อเท็จจริงเป็นความจริงของทุกคน ยกตัวอย่างเช่น ผู้ชายคนอ้วนจะต้องเป็นคนที่กินเก่ง ข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็น ทำไมเป็นข้อคิดเห็นครับ เป็นกรรมพันธุ์ก็ได้ใช่ไหมหรือเป็นโรคประจำตัวอะไรบางอย่างก็ได้จริงไม่จริง คนที่สักเต็มแขนเต็มขาผ่านกะโหลกโผล่หน้าอย่างเงี้ยต้องเป็นคนที่เกเรต้องเป็นนักเลง ข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็น ข้อคิดเห็น อะไรที่เป็นข้อเท็จจริง อย่างเช่น สมมติผมว่าผมเนี่ยตอนนี้เราอยู่กันชั้น4ใช่ไหมครับชั้น4ถ้าผมกระโดดลงไปจากตึกชั้น4ผมจะกระโดดไปผมจะตกตึกหรือผมจะลอยฟ้าครับ ถ้าในห้องนี้14คนกระโดดลงไปทดลอง14คนคิดว่าตกตึกหรือลอยฟ้าครับ เอาผู้ใหญ่โดดกับเอาเด็กโดดตกตึกหรือลอยฟ้าครับ กระโดดชั้น4ที่ประเทศไทยกระโดดชั้น4ที่อเมริกาไต้หวันจีนฮ่องกงตกตึกหรือลอยฟ้าครับ ตกตึก อะไรที่เป็นข้อเท็จจริงคือมันต้องเป็นจริง 100% ทดลองด้วยใครทดลองประเทศไหนทดลองในเช้าบ่ายเย็นอุณหภูมิไหนมันจะต้องเป็นจริง 100% นะครับทำไมผมถึงชวนคุยในประเด็นนี้เพราะว่าเชื่อไหมครับหลายๆคนที่ไม่มั่นใจหรือไม่มั่นใจตรงนี้ครับเกิดจากการที่เราใช้ชีวิตอะบนข้อคิดเห็น ไม่ได้อยู่บนข้อเท็จจริง